น้องอันนี้นายกนะ เอาไหน
นายก
ไม่ทำไมเราไม่ถอยกันอีกวะ
ถอยเลย ระวังชนข้างหลัง
ถอยถอยครับถอยครับ
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะ วันนี้คุณผู้ชมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมด้วย คณะรัฐมนตรีนะคะในตามกระทรวงต่างๆคุณผู้ชมก็
ฮัลโหล อะไรนะ
ในวันนี้นะคะก็เดินทางมา
ได้แต่หนูยังไม่เสร็จ
วางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระลานพระราชวังดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะซึ่ง เราก็จะให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศกันนะคะ
ออกได้ไหม
คุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศการวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้นายมนตรีพร้อมด้วยครม.นะคะคุณผู้ชมมาวางพวงมาลาแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ
เก็บไหมคะหมดไหมคะพอแล้วนะคะช่างภาพไม่ขยับหน้าแล้วนะคะ เอาเลยเอาเลย พอดี
โอเคไหมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตพี่ๆเสร็จแล้ว
โอเคไหมครับขออนุญาตนะครับเพราะดีมีคณะต่อ
ขออนุญาตนะครับเสร็จแล้วเชิญขออนุญาตนะครับ
โอเคครับ ชื่อ
พี่ พี่พี่เข้ากว้างดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันแคบไปอ่ะกว้างดีกว่าพี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ถอยหลังมาหน่อยได้ไหมคะ ถอยหลังได้ไหมครับได้พักกว้างถอยหลังหน่อยนะคะ
ถอยถอยไหมถอยอีกถอยอีก
ถอยถอยอีกถอย ถอยอีก
นะคะ
หน่อยได้ไหม แม็กแม็กได้หน่อยไหมถอยหน่อยไหม ถอยหน่อยหน่อยหน่อย
มาถอยมา
ระวังนะครับ
ได้ไหมพี่ได้ได้ มือถือข้างหน้าขอขอขอลงหน่อยได้ไหมครับ ครับเอาเอา
เรียบร้อยไหมเอ่ยยังครับยังครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
ค้างไว้ก่อนนะครับสักครู่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ก็เป็นการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคุณผู้ชมของนายกรัฐมนตรีแล้วก็เหล่าบรรดาครมวันนี้ที่มาวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชม
แต่อันนี้อันนี้ไม่ได้ต้องยอมปรับไว้ จะรู้
ซึ่งรัฐมนตรีที่มาร่วมด้วยเนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศวันนี้คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณประเสริฐจันทรรวงทองนะคะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีคุณชูศักดิ์สิรินินค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ก็ยังมีในส่วนของ รัฐมนตรีท่านอื่นๆนะคุณผู้ชมที่เราอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อ
ใช่เดี๋ยวรอดูสถานการณ์แป๊บนึงเดี๋ยวเรารอดูอีกนิดนึงนะคะว่าเดี๋ยวจะมีรัฐมนตรีท่านใดนะคะให้สัมภาษณ์ กันนะคะเดี๋ยวเราติดตามโดยเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็น
เชิญเลยครับไปตั้งตรงนู้นเลยครับไปตั้งตรงนู้นเลยครับเชิญมามามา
ผู้ชมก็เป็นบรรยากาศนะคะวันนี้มีหน่วยงานราชการต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเหล่าสถานศึกษานะคะคุณผู้ชมโรงเรียนมหาวิทยาลัยวันนี้ที่มาร่วมวางพวงมาลาด้วยนะคะเนื่องในวันปิยมหาราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามบรรยากาศนี้แล้วก็รายงานภาพรวมกว้างๆให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็มีหลายหน่วยงานคุณผู้ชมที่ทยอยเดินทางเข้ามาในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะซึ่งกำหนดการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณผู้ชมก็เริ่มขึ้นช่วงประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แล้วประเด็นจะได้ไหมอ่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม บรรยากาศในวันนี้ ที่มารายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะสำหรับกำหนดการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีค่ะก็วางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพระลานพระราชวังดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะคะ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมขบวนของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ท่านอื่นกำลังทยอยเดินออกมานะคะซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือไม่อย่างไรสำหรับในวันนี้
หมดเลย ร้อนเรามา
โรเทสอ้าวโรแรง
ถ้าตกก็ตกกันได้หมดทุกคน
ละลายเลย หาได้นะ เช็คทดสอบหนึ่งสอง
ก็มีหลายหน่วยงานนะคะคุณผู้ชมที่มาในวันนี้อย่างที่เรารายงานให้คุณผู้ชมทราบไป
ให้คำแนะนำด้วย
ข้างหน้าข้างหน้าเปิดให้กล้องถ่ายหน่อย
ตรงนี้ครับตักตักให้หน่อย
หนูครับหนูครับหลบหลบหลบ
ครับครับ
ครมออกมาเป็นอย่างนี้
แล้วก็เรียกน้ำ มาเดินคู่กันด้วยอ่ะสวยแล้วแบบเนี้ย ใช่ไหมใช่เหรอใช่เหรอ
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะออกเป็นพรกท่านนายกคะมีการเสนอพรกต่ออายุ
ท่านนายกเซ็นไหมครับจะเซ็นเป็นพรกเลยไหมครับ
เป็นไปได้ไหมคะนายกที่จะมีการต่อออกเป็นพรกค่ะท่านนายกคะ
ผ่านกฎหมายศึกษาเสร็จหรือยังครับท่านนายกครับ
เสนอมาแล้วหรือยังคะพรก
ให้ศึกษาจริงใช่ไหมครับ
รัฐบาลเพื่อไทยเองนะคะ
อีกสองวันสุดท้ายครับท่านนายกเซ็นไหมครับ
เอาน้ำตีน้ำดีกว่าเชื่อเถอะ
ต่อเลยต่อเลย
ท่านรัฐมนตรียุติธรรมคะพี่ทวีคะ
ท่านทวี
ครับ พี่ทวีครับ พี่ทวีคะ อีกสองวันแล้วอะค่ะท่าน คดีตากใบจะเป็นยังไงคะ
ท่านคะเมื่อวานในกมทสวมีเรื่องราวอะค่ะ ที่
ทันไหมคะถ้าท่านนายกเซ็นเนี่ย
นัก จำเลยหนีไปลาวอะค่ะ
ถ้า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 ท่านนายกเซ็นนี่ทันแนวโน้มเป็นยังไงคะ สามารถออกพรกได้ไหมคะได้ไหมคะ
เอ่อยัง ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ อ่า
เข้าร่มหน่อย
คือคือ
เข้าร่มหน่อยนะท่านบอส โอเคครับโอเคครับ
เข้าร่มก่อนโอเค
อ่ะโอเค
จอดจอดนิดนึงพี่บี
ก็คืออีกสองวันนี้ถ้าออก
มันจะหมดมันจะหมด
เรื่องพรกเป็น ต้องถามท่านรองนายกที่คุมความมั่นคงนะฮะ โดยโดยปกติ การ จะออกพรกจะมีกระบวนการ แล้วก็ โดยปกติได้การออกกฎหมายเพื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่แม้จะมีความจำเป็นเนี่ย ในรัฐธรรมนูญเราเขียนว่า กฎหมายเนี่ยจะออกเพื่อ เฉพาะกลุ่มหรือเฉพาะ เรื่องเนี่ยไม่ไม่เป็นการออกเป็นการทั่วไปเนี่ย มันอาจจะขัด จะต้องมีการศึกษาว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับนะฮะ
แต่ภายในระยะเวลาที่เหลือสองวันเนี่ยมันจะทันไหมคะ
หมายหมายถึงออกอะไรนะ
เวลาพรกค่ะอีกสองวันจากไปอีกสองวันที่เหลือมันจะทันไหมคะ
อายุความมันเป็นกฎหมายแล้วพอพรกจะใหญ่กว่ากฎหมายได้ไงนะ
เมื่อเราสามารถออกพรกเพื่อจะยืด
ยังยังไม่ทราบต้องต้องต้องถามท่านรองนายกเรื่องความมั่นคงแต่ในส่วนกระทรวงยุติธรรมไม่มีประเด็นนี้
เมื่อวานท่านบอกว่าเมื่อวานท่านบอกว่าหวังปาฏิหาริย์นี่ตอนนี้คือได้ได้คาดหวังได้
คือเท่าที่ทราบ ทุกหน่วยงานเขาทำงานกันเต็มที่ แต่เราก็ ใน ในการทำงานลักษณะนี้ บางที ถ้าเรามีความพยายามเนี่ย บางครั้งมันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้
ตอนนี้
แปลว่ามันมีแนวโน้มมีสัญญาณที่ดีได้รับการติดต่อใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้ติดต่อกับใครแต่ว่าเพียงแต่ว่า รับทราบจากผู้ไปสืบสวนบางท่าน
อีกสองวันนี่คือมีไหมคะปาฏิหาริย์อีกสองวันนี่ค่ะ
รับทราบนี่คือจะได้ตัวใช่ไหมคะจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
เพียงเพียงแต่เขามีข้อมูลเท่านั้นข้อมูลว่าที่ไหนแต่ว่าพอไปพิสูจน์ทราบแล้ว บางอย่างก็ ข่าวเมื่อวานและข่าววันนี้ยังยังไม่ชัด
ก็คือไม่ก็คือหมดหวังแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ได้หมดหวังเพราะมันยังมีเวลาเราก็ต้องให้เขาทำงานให้เต็มที่
แต่ตรงนี้มันจะกระทบกับฐานเสียงของของพรรคเองซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยค่ะ
คือ
กังวลไหมคะ
วันวันนี้เราอย่ากังวลเรื่องเสียงเรากังวลเรื่องความยุติธรรมนะฮะก็อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ สังคมต้องมามามาดูให้รอบด้าน นะเพราะว่า กระบวนการยุติธรรม ในเรื่องนี้ ที่เขาบอกว่า ความล่าช้าคือความ อยุติธรรม อันนี้ก็เพียงแต่ว่าในหัวอกของผู้เสียหาย เวลาเขาเป็นผู้เสียหายเขาเป็นญาติเนี่ย จริงๆเนี่ยเขาต้อง เขา เรื่องการเยียวยาก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เขาต้องการหนึ่งคือต้องการไม่ให้เกิดเหตุการณ์เนี่ยถ้าเขาได้ลูกหรือพ่อแม่เขามาได้เนี่ยเขาก็จะ ไม่ต้องการรับเงินเยียวยาด้วยซ้ำไปเขาอยากเอาคนที่มีชีวิตอยู่แต่เมื่อเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว กระบวนการยุติธรรมก็ดำเนินการไปตามกฎหมายในขณะนั้นนะแล้วก็การ ตรวจสอบการรื้อฟื้นครั้งนี้ เราก็ต้องเรียนว่า มัน หลังจากใกล้จะขาดอายุความทุกคนก็กังวลก็จะหาทางออกว่าจะทำยังไงจะ ให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปก่อนขาดอายุความมันก็มาเริ่มเอา เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีสุดท้าย ความพยายามในส่วนของกระบวนการยุติธรรมก็ทำไปจนกระทั่งมีหมายจับ หลังจากมีหมายจับแล้ว ศาลก็สั่งให้ตำรวจ ไปทำการจับกุมนะ หลายหน่วยก็ไปทำการจับกุมซึ่ง ในนามผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาก็มีความกังวลว่าเนื่องจากอายุความน้อยสำสำหรับผู้ที่กระทำผิดเนี่ยเป็นธรรมดาเพราะว่าถ้าเขาไปต่อสู้คดีก็อาจจะอีกสิบยี่สิบปี แต่ว่าถ้าเขา เห็นว่าเขามีช่องทางอายุความเนี่ยเขาก็ต้องหลบไปนะฮะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งไม่ไม่ใช่แค่ข้าราชการอันนี้แม้แต่เราวันนี้เรามีหมายจับประมาณ เจ็ดพัน กว่าหมายเราจับได้แค่ สี่พัน หมาย ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องความมั่นคง ก็เขาก็หลบไปจน หมายจับขาดเหมือนกันนี่นี่เป็นเป็นเป็นเรื่องเราก็ไม่ว่าว่ากันนะแต่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล ที่ต้องช่วยกันจับกุมให้ได้
แล้วถ้าจับไม่ได้มันจะเกิดผลยังไงกับรัฐบาลคะ
ทางออกทางออกยังไงคะพี่
ถ้าจับไม่ได้มันก็คดีก็ขาดอายุความ
ขาดอายุความไปแล้วถ้าสมมติว่าหลังอายุความแล้ว
รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยมาโดยประชาชนเราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ก็มา
คือคือเชื่อว่าผู้เสียหายเองก็ไม่ได้หวังว่า จะไปทำร้ายผู้ถูกจับแต่เขาอยากว่าในฐานะญาติเขาเสียชีวิตพ่อแม่เขาเสียชีวิตลูกเขาเสียชีวิตเนี่ย เขาอยากจะรู้ว่าความ เป็นธรรม ตามกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างไรซึ่งก็มีหลายคดี
ถ้า ถ้าถ้าเราไม่สามารถจับจับกลุ่มได้เนี่ย
ถือว่าเรื่องนี้
คือความรับผิดชอบของรัฐบาลคือจะแค่ไหนระดับไหนอะคะ
ก็ มันมันเรื่องนี้ผ่านมาต้องนายกต้องเยอะแล้วไงผ่านรัฐบาลมาต้องเยอะแล้ว
แต่แต่ว่ามันมาสิ้นสุดในรัฐบาลนี้
แต่แต่ว่า เนื่องจากรัฐบาลนี้มีความรับผิดชอบด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ต้องต้องการทำให้เรื่องขาดอายุความ เราก็เอาเรื่องขึ้นมา แต่พอมาถึงในกระบวนการยุติธรรมเรามีศาลซึ่งเป็นองค์กรอิสระอัยการก็เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญเราไม่สามารถไปแทรกแซงได้แต่ในหน้าที่ของ ของรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลยุคนี้ด้วยซ้ำทำเรื่องให้จนเป็นที่หมายหมายจับซึ่งในฐานะของประชาชนเนี่ยสำหรับบางคนภายนอกญาติญาติเขาเนี่ย เขาก็ยังมีความภูมิใจว่าประชาชนครั้งหนึ่งเนี่ย ได้สามารถให้ออกหมายจับแม่ทัพได้เนี่ยประชาชน ในขณะที่บางทีเขาอาจจะมองว่า
ถือว่าเป็นชัยชนะของประชาชน
ญาติพี่น้องเขาถูกหมายจับอย่างเดียววันนี้เขาก็มีความเป็นธรรมที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมออกหมายจับฝ่ายราชการได้
ณเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยถือว่า
ถือว่าเป็นผลงานรัฐบาลใช่ไหมคะ
ไม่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 ถือว่าเป็นผลงานเป็นเรื่องเป็นเรื่องหนึ่งที่ให้เห็นว่าเป็นพลวัตของเรื่องนี้และในพอมาถึงจุดนี้ถ้ามีกฎหมายให้ทำได้ เราจะทำอยู่แล้วนะฮะซึ่งในในการคิดก็แม้แต่ที่ถามให้ออกพรกเนี่ย เราลองไปศึกษาว่า ถ้าออก จะยืดอายุความเฉพาะแปดคนหรือจะยืดอายุความอีก สี่พัน คนหรือไม่ออกหมายจับอีกเป็นแสนแสนคนอันนี้ตัวอย่างถ้าเราออกก็จะขยายอายุความสำหรับคนแปดคน หรือสิบสี่คนเนี่ย มันน่าจะเป็นการออกกฎหมายเพื่อคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าอันนี้อยากจะเรียนให้ทราบแต่ว่าเรา เราถ้าเราทำได้เราอยากทำนะฮะก็ก็อยากจะเรียนแค่นี้นะครับ
ณเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะเราจะคืนความเป็นธรรมให้กับกับผู้เสียหายยังไงคะรัฐมนตรี
คือ คืนความเป็นธรรมยังไงครับคือที่ผ่านมารัฐบาลรัฐบาลพยายามคืนความเป็นธรรม
ณเวลาที่เหลืออยู่สอง
ตั้งแต่พอเกิดเหตุ ก็มีการดำเนินคดีขณะนั้นก็คือ ในการชันสูตรพลิกศพว่าผู้ตายเป็นใครใครทำให้ตายจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลไม่ได้ชี้พอศาลไม่ชี้ก็เป็นความเข้าใจข้าราชการก็ย้ายไปหมดนะก็เป็นความเข้าใจว่าปกติเนี่ยอย่างคดี เก้าสิบเก้า ศพศาลยังบอกว่าอาวุธปืนมาจากเจ้าหน้าที่แต่อันนั้นไม่ได้ระบุว่าใครทำให้ตายไงแต่ว่าในความบกพร่องตรงนั้นตำรวจก็ตั้งกรรมการสอบสวน ผู้กำกับ ที่หนองจิก เมื่อปีห้าสองว่าทำไมไม่ทำสำนวนให้จบ นั่นในส่วนของตำรวจและในเรื่องนี้ก็เป็นความสวยงามของกฎหมายซึ่งกรณีนี้เมื่อ ประชาชนฟ้องเองได้ว่าประชาชนก็มาฟ้องในปีที่ยี่สิบเท่านั้น นะ
ท่านคะแต่ว่าทีเนี้ยค่ะ ประชาชนนะคะอ่าถ้าสมมติเหตุการณ์เนี้ยปล่อยจนจบไปเนี่ย
เราเราเราไม่ปล่อย
จะมีเหตุการณ์ความรุนแรงในภาคใต้ไหมคะ
ตรงนั้นเราก็ มีความกังวลแต่เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้อง ปกป้องคุ้มครอง ประชาชนทุกฝ่ายนะฮะไม่ไม่ใช่แล้วเราก็เสียใจกับ พี่น้องที่เป็นผู้เสียหายเพราะว่า ถ้าพูดถึงพรรคประชาชาติพรรคประชาชาติด้วยซ้ำเป็นคนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาโดยคุณกมลศักดิ์เป็นประธานกรรมาธิการนำเรื่องเข้า กรรมาธิการเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะก็ปลายปลายรัฐบาลท่านเศรษฐาแล้วก็มีการเรียกหน่วยงานต่างๆบอกว่าสำนวนนี้มันยังมีบกพร่อง ตำรวจ ทำชันสูตรพลิกศพแต่ยังไม่สอบสืบสวนว่าผู้ตายเป็นใครคือไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดแต่เมื่อไม่รู้ตัวผู้กระทำผิดเนี่ยมันก็ต้องสืบสวนภายใน ยี่สิบ ปีอายุความ เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้น คือ อันนี้ก็ผมคิดว่า เราได้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดในระดับหนึ่งนะฮะ
อย่างผู้ต้องหาบางคนที่หนีไปอยู่ประเทศลาวเนี่ยครับการตามจับเทียบกับคดีอื่นๆอย่างเช่นแป้งนาโนดเนี่ยจะถือว่าเร็วกว่าบางคนที่ไปอยู่ประเทศอื่นเนี่ยถูกต้องไหมฮะ
ก็มีการตามแต่ละประเทศมันต่างกันนะฮะซึ่งซึ่งไป ในส่วนของแป้งเนี่ยต้องเรียนว่ากระทรวงยุติธรรมเราเป็นผู้เสียหายเราก็ไปช่วยอันนี้ไม่ใช่ผู้เสียหายผมก็ตั้งให้อธิบดีกรมสอบสวนก็ไปช่วยสนับสนุนข้อมูล ซึ่ง กรณีเช่นนี้ประชาชนก็ สงสัยว่าคนที่เป็นข้าราชการผู้บังคับบัญชาก็ควรจะเอามาให้เท่านั้นเอง
พอไม่ได้ตัวเนี่ยเห็นทาง เอ็น จี โอ เองอะไรจะเอาไปเรื่องนี้ไปฟ้องศาลระดับ
ก็
ระหว่างประเทศอย่างเงี้ยเรากังวลไหมคะว่า
คือคือเราเราต้องเปิดโอกาสแล้วคือคือผมผมชื่นชม เอ็น จี โอ ชื่นชมทุกภาคส่วนนะฮะเพราะว่า เรื่องความยุติธรรมนะมันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่มีส่วนร่วม ไม่ไม่มีความกังวลเลยรัฐบาลไม่มีทำอะไรที่เป็นการช่วยเหลือใครและไม่มีอคติที่จะช่วยเหลือใครนะแล้วซ้ำเราอยากจะให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะเรายึดเสมอว่า เราใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเป้าหมายสุดท้าย นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญท่านเลย
การที่สัมภาษณ์นายก
ค่ะคุณผู้ชมเป็นการให้สัมภาษณ์นะคะของคุณทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถึงกรณีของคดีตากใบที่จะหมดอายุความอีกสองวันนะคะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวถามถึงความเป็นไปได้นะคะสำหรับการออกในส่วนของพรกนะคะเรื่องการแก้ไขสำหรับเรื่องอายุความเพราะว่าคดีตากใบเนี่ยคุณผู้ชมมีอายุความยี่สิบปีแต่ว่าช่วงที่มีการสั่งฟ้องเนี่ยก็ คดีใกล้จะหมดอายุความแล้วก็อยู่ในปีสุดท้ายแล้วด้วยนะคะซึ่งอันนี้เองทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกนะคะว่าเป็นเรื่องที่ให้ศึกษาอยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลายหน่วยงานก็กำลังดูในเรื่องนี้ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ที่ผ่านมา รัฐบาลมีการทำงานตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นในกี่รัฐบาลก็ยังมีในเรื่องของการเยียวยาแล้วก็การตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบซึ่งวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมเหลือเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะคะก็อยากฝากให้ติดตามสำหรับคดีตากใบด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนี้สถานการณ์ชายแดนใต้เนี่ยคุณผู้ชมก็ยอมรับว่ามีความน่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเฝ้าระวังอยู่แล้วนะคะ ส่วน เรื่องที่มีรายงานเมื่อวานนี้ว่ามีหนึ่งในผู้ต้องหาหรือว่าหนึ่งในจำเลยเนี่ยหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาว ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุนะคะว่าอย่างกรณีของแป้งนาโนดเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้เสียหายก็เลยมีการสามารถจัดการจับกุมได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องรอดูนะคะแล้วก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะขออนุญาตยุติสัญญาณไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ